พี่น้องจ๋า เห็ดกำลังออกค่ะพี่น้อง กำลังพอกินเลยค่ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะ เจ้าของอยู่ข้างใต้นะพี่น้อง <laughs> เขามีเจ้าของค่ะ คุณนะ เก็บ เสียงรถในเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดมือเดียวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เอิ้นเก็บกล่องไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งดราม่าเด้อค่ะเด้อ ยังไม่ได้ตัดตีนค่ะพี่น้อง เก็บกล่องไว้ก่อน กำลังพอแกงค่ะ กำลังเป็นตะแกงเลยซ้ำนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ ดู นี่เอิ้นกองไว้นี่ อย่าเพิ่งดราม่าเด้อ สิตัดตีนอยู่เด้อ ดอกเห็ด เอาดอกใหญ่ๆ ดอกเห็ดหัวปีมันออกดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พี่นะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ใต้หญ้ามอดนี่ค่ะพี่น้อง เอิ้นกองไว้ก่อนค่ะ กำลังออกค่ะพี่น้อง คุณน่ะ จักมันหยังมาเหยียบมันเนาะค่ะพี่น้อง นกหนูปูปีกหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บได้หลายๆก่อนเด้อ จั่งสิเอาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มเบิดเลย มันเก็บยากเนาะ พุ้นน่ะ ในป่าก็ได้ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ ในป่าก็บ่แม่นน้อยๆเด้อ มันเก็บยากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอามาให้เบิ่งเนาะ พุ้น ทางในก็ได้ เอาส่ำนี้ก่อน เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เขากำลังเกิดค่ะพี่น้อง กำลังพอกินเลยค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องกินแซ่บ เอิ้นกองไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ดู ดอกบ่ใหญ่ดอก เห็ดหัวปีมันสิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันบ่ใหญ่ มันตากแดด <laughs> บ่ได้แห้งเด้อค่ะ มันตากแดดมันออกสีนี้ซื่อๆ เห็ดตากแดด เบิ่งอะ เกิดนำหญ้าหมอด เยอะ เดี๋ยว เอิ้นเอากองไว้ก่อน มันดีแดดดีดี แดดเปรี้ยงเปรี้ยง เฮ้อ แดดคักแดดแน่ ดูค่ะ เต็มไปเบิด เบิ่งไง เห็ดหน้านี่ก็ต้องทำใจเนี่ยล่ะค่ะ ดอกบ่ใหญ่ เอาไว้ก็บ่ได้ใหญ่เกินนี่ไปหลายปานใดดอก มันอยู่กลางเดิ่นค่ะ ดู ดอกน้อยก็เก็บไว้ก่อน เอาแต่ดอกพอกิน เก็บไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ เฮ้ย นี่นะพี่น้อง อยู่ใต้หญ้าอัน เห็นบ่นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เปลี่ยนมือเก็บกันค่ะ นี่นะ อิหยังก็บ่ฮู้ เด้อพี่น้อง เกิดนำใต้หญ้ามอดค่ะ แดดแดนแดด แดดคักแดดแน่ ป๊าดพี่น้อง หลายฮ้ายหลายขาด เก็บได้หลายแล้วพี่น้อง มันดอกน้อยเอาไว้นี่ก่อน ทันก็ได้ บ่ทันก็แล้วไปค่ะพี่น้อง มันดอกน้อยโพด อีตนเพิ่นแหม พุ้นน่ะ นี่ หาสิหาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง พู้น เหลืองไปเบิดเลย เต็มไปเบิดเลย เนี่ย เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง อาลาด อาลาดไปเบิดเลย มีไปเบิดอันนี้ค่ะ พุ้นน่ะ เต็มไปเบิดค่ะ เหลืองไปเบิด นะ เต็มไปเบิด